เมื่อคุณรู้สึก ห้า อย่างนี้นะคะ จงทำแบบนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเรารู้สึกโกรธนะคะ ให้เราไปออกกำลังกายนะสองนะคะ ถ้าเรารู้สึกอิจฉาใครนะคะ ให้เรามุ่งมั่นกลับมาพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่เราอิจฉาคนอื่นแสดงว่าตัวเรายัง ประสบความสำเร็จไม่เท่าคนอื่น หรือว่าความสามารถศักยภาพยังไม่เท่าคนอื่นนั่นเองนะคะ ข้อสามนะคะ ถ้าเรารู้สึกวิตกกังวลนะคะ ขอให้เรานะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ อยู่กับปัจจุบันนะคะ อย่าคิดถึงอนาคตหรือว่ากังวลกับอดีตมากเกินไปนะ ข้อสี่นะคะ ถ้าเรารู้สึกขุ่นเคืองนะคะ อย่าได้ตอบสนองออกไปทันทีนะคะ ก็คือถ้าเรามีอาการขุ่นเคืองในใจนะคะ บางครั้งนะคะ ความคิดคำพูดของเราถ้าพูดออกไปโพ่งออกไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีต่อตัวเราเองนะ ข้อห้านะคะ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยนะคะ จงเข้านอนนะคะ เพราะว่าการนอนจะเป็นการเยียวยาทุกสิ่ง โดยเฉพาะอาการเหนื่อยของเราในแต่ละวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ